เห็นไหมผมบอกแล้วบูธ Hyundai ผมพลาดไม่ได้ในปีนี้ครับผมอยู่ในบูธ Hyundai ครับมีรถตัวใหม่ครับที่เปิดตัวมาอยู่ด้านหลังผมนี้นะครับเป็น Hyundai Creta นะครับมีทั้ง Hyundai ที่เป็น H1 นะครับ Staria Premium นะครับหรือว่าจะเป็น Hyundai H1 Elite เอ็น เอส แต่ข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ผมพูดเองไม่มีใครฟังหรอกผมเชื่อว่าไม่มีใครฟังหรอกผมจะมอบให้น้องแนนและก็น้องเอมินะครับพาคุณผู้ชมไปดูรถภายในบูธหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
แล้วก็อยากจะให้เห็นว่าแต่ละคันมีอะไรบ้างรวมไปถึงโปรโมชั่น
ค่ะ ได้เลยค่ะ
นะครับว่าแต่ละรุ่นภายในบูธของ Hyundai มีอะไรบ้างตรงนี้ผมต้องขออนุญาตนะครับพาให้สาวๆไปกับคุณผู้ชมแล้วกัน
ได้เลยค่ะ
ไปครับ
ค่ะ เริ่มที่คันแรกเลยนะคะ ที่เรายืนอยู่ด้านซ้ายมือของเรานั่นก็คือ Hyundai Creta นั่นเองค่ะ ซึ่งคันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรถยนต์ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ในบูธ Hyundai ด้วยนะคะ และราคาของตัวนี้นะคะจะเริ่มต้นที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ส่วนตัวท็อปสุดเนี่ยราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และสำหรับข้อเสนอพิเศษใน Motor Show ครั้งนี้นะคะ เรียกได้ว่าพิเศษจริงๆ Hyundai ของเราค่ะ มอบให้เลยค่ะ นี่เลยกับประกันชั้น หนึ่ง นานถึง หนึ่ง ปีค่ะพี่แนน และยังไม่หมดค่ะ
อืม
ยังรับประกันคุณภาพนานถึง หกสิบ เดือน หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรยัง
ค่ะ
ยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นานถึง หกสิบ เดือน และฟรีค่าบำรุงรักษานานสูงสุดถึง หกสิบ เดือนอีกด้วย
โอ้โห เรียกได้ว่าโปรโมชั่นพิเศษก็คุ้มสุดคุ้มแล้วนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมันไม่ได้มีแค่คันเดียวเนอะในบูธของเราก็ยังมีรถ
ใช่แล้ว
อีกหนึ่งรุ่นด้วยกันก็คือ
ถูกต้อง
Hyundai Staria นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่า Hyundai Staria โฉมหน้าเป็นยังไงนะคะ
ติดตามได้เลยค่ะ
และอีกหนึ่งคันนะคะ นั่นก็คือ Hyundai Staria นั่นเองค่ะ
นี่เลยค่ะ
ซึ่ง Hyundai Staria นะคะ ก็ถือได้ว่ามีราคาที่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเองนะ
โอ้โฮ เรียกได้ว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆ สำหรับท่านใดนะคะ ที่บอกว่าอยากได้รถอเนกประสงค์สำหรับครอบครัวค่ะ เรียนเชิญได้เลย สำหรับตอนนี้นะคะ Hyundai ของเราก็มีโปรโมชั่นนะคะ สุดพิเศษ หรือข้อเสนอมอบให้กับลูกค้าทุกท่านค่ะ นี่เลย ไม่ ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยชั้น หนึ่ง นาน หนึ่ง ปีนะคะ และรับประกันคุณภาพค่ะ
อืม
นานถึง หกสิบ เดือน หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ยังไม่หมดค่ะพี่แนนนี่เลยยังได้บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนานถึง
ค่ะ อา
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หกสิบ เดือน และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่จอง Hyundai Staria ทุกรุ่นของเราภายในงานค่ะ รับฟรีไปเลยกับบัตรเติมน้ำมัน พี พี ที Privilege Card มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทอีกด้วยค่ะ
ด้านขวามือของเรานะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็น Hyundai Staria Premium นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ สีขาวคันนี้ ราคาคุ้มค่ามากๆ คุ้มค่ากับความหรูมากๆ อยู่ที่ สองล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่บอกว่าสนใจ Staria Premium วันนี้ค่ะเข้ามาจองเป็นเจ้าของอย่ารอช้าค่ะ
ค่ะ
เรามอบข้อเสนอสุดพิเศษให้กับลูกค้าทุกท่านนี่เลยกับประกันภัยชั้นหนึ่งนานถึง หนึ่ง ปีค่ะ รวมไปถึงกับรับประกันคุณภาพนะคะ สูงสุดถึง หกสิบ เดือนอีกด้วย หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะ นี่เลยค่ะ
ค่ะ
รับไปเลยกับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนานถึง หกสิบ เดือน โอ้โหเยอะมากๆเลย
ว้าว เรียกได้ว่าเยอะมากๆ โปรโมชั่นคุ้มมากๆและที่สำคัญวันนี้เรามีอีกรุ่นหนึ่ง
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ค่ะ นั่นก็คือ Hyundai H วัน
ไปดูกันเลย
นั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาไปดูค่ะ
ด้านนี้เลยค่ะ
ค่ะ Hyundai Staria นะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นรุ่นพิเศษค่ะ เฉพาะงานนี้ด้วยเลยนะคะ ที่เราเอามาโชว์ นั่นก็คือ H วัน Elite เอ็น เอส นั่นเองค่ะ
นี่เลย
ราคาที่คุ้มค่ามากๆค่ะ เริ่มต้นเพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเองนะคะ
โอ้โฮ เรียกได้ว่าเป็นราคาที่คุ้มมาก ๆ เลยกับ
ใช
Hyundai เอช วัน
่
Elite เอ็น เอส คันนี้ และที่สำคัญค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าท่านใดที่จอง Hyundai คันนี้ภายในงาน รับไปเลยค่ะกับประกันภัยชั้น หนึ่ง นานถึง หนึ่ง ปี และนี่เลยบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนานถึง หกสิบ เดือนอีกด้วย
อืม และที่สำคัญนะคะ สำหรับลูกค้าเก่า Hyundai เนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะคะ ถ้าท่านใดนะคะมาจองรถยนต์ภายในงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ได้ ยังได้รับส่วนลดจำนวน หนึ่งหมื่น บาทเพิ่มอีกด้วย
โอ้โฮ สำหรับท่านใดที่บอกว่าสนใจนี่เลยค่ะ เรียนเชิญได้เลย ลูกค้าทุกท่านนะคะ สามารถทดลองขับรถยนต์ Hyundai ได้ที่บูธของเราอีกด้วย
ใช่แล้วค่ะ
เฮ้ยพี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้แหม่เห็นสาวๆไม่ได้เลย ขับมาส่งเลยนะครับ เอาละคุณผู้ชมได้ทราบข้อมูลไปแล้วนะครับภายในบูธของ Hyundai ไม่ว่าจะเป็นรถตัวใหม่นะครับ Hyundai Creta ด้านบนราคาไม่ข้าม หนึ่ง ล้านนะ หรือจะเป็นในสไตล์ของ Hyundai Staria หรือว่าได้เป็น Staria Premium นะครับก็มาฟังโปรโมชั่น แล้วก็มาทราบราคามาพูดคุยกับที่ปรึกษาการขาย หรือจะมาถามน้องแนนกับน้องเอมี่ก็ได้ในเรื่องของข้อมูลตัวรถนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยู่ภายในงาน motor show แห่งนี้ก็เรียนเชิญได้ที่บูธของ Hyundai หรือถ้าใครยังไม่ได้มาครับ ยี่สิบสาม มีนาถึงวันที่ สาม เมษายนครับ เรียนเชิญได้ที่บูธของ Hyundai ครับ ภายในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนล motor show ครับ